ประชาธิปัตย์ก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงใหม่ การประชุมยกเว้นสเปกตั้งกรรมการบริหารพรรค กกบห.ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม ที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์หลักสี่มีเรื่องราวที่น่าสนใจและเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง การประชุมนี้เป็นการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคและกกบห.ชุดใหม่ ซึ่งมีนายเทิดพงษ์ชัยนันท์อดีต รองหัวหน้าพรรคที่เสนอชื่อนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ และได้รับการเลือกโดยไม่มีคู่แข่ง นายอภิสิทธิ์ซึ่งเคยเป็นหัวหน้าพรรคคนที่ 7 ก่อนหน้านี้กล่าวว่า เขาต้องขอบคุณทุกคนที่มาร่วมประชุม และเปิดเผยว่า ตั้งแต่ที่มีเพื่อนสมาชิกหลายคนเชิญชวนให้กลับมารับตำแหน่งหัวหน้าพรรคก็เคยมีความหนักใจ ซึ่งเขาต้องการให้มีคนรุ่นใหม่เข้ามามากขึ้นในพรรค นายอภิสิทธิ์ยังกล่าวว่าเขาได้ใช้เวลาเชิญชวนคนใหม่ๆ มาเข้าพรรค และต้องการให้มีคนรุ่นใหม่ และรุ่นเก่าผสมผสานกันในพรรค ซึ่งเขาขอให้มีหลายคนที่มีอายุน้อยกว่าบ้างในครั้งนี้ เพื่อให้เป็นพรรคที่มีความหลากหลาย แต่ที่น่าสนใจคือการเลือกตั้งรองหัวหน้าพรรคและกกบห.มีการเสนอชื่อหลายคนที่ไม่ได้เป็นองค์ประชุมแต่ต้องยกเว้นคุณสมบัติบางคน ซึ่งนายอภิสิทธิ์ขอให้เมื่อเอ่ยชื่อจะให้ท่านนั้นมาแสดงตัวตามข้อบังคับพรรค และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่คนพลาดการเลือกตั้งรองหัวหน้าพรรคและกกบห.จำนวน 41 คนประกอบไปด้วยนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะเป็นหัวหน้าพรรคและรองหัวหน้าพรรคตามภารกิจ 8 คนที่แบ่งออกเป็นสาขาต่างๆ ดังนี้ การเศรษฐกิจ สกดิจิทัล สื่อสารองค์กร สตรี เยาวชน ความยั่งยืน เศรษฐกิจระหว่างประเทศ ยุทธศาสตร์การเมือง ต่างประเทศ และการศึกษา นอกจากนี้ยังมีการเลือกตั้งเลขาธิการพรรครองเลขาธิการพรรค 6 คน และหัวหน้าสาขา ตัวแทนพรรคประจำจังหวัด 5 คน ซึ่งแต่ละคนจะรับผิดชอบภาคที่ต่างๆของประเทศ รวมถึงกรุงเทพมหานคร การเลือกตั้งครั้งนี้ยังมีการเลือกตั้งตัวแทนสมาชิกสภาท้องถิ่น 2 คน และกรรมการบริหารที่มาจากที่ประชุมใหญ่ 8 คน พร้อมกับคณะกรรมการสรรหาผู้สมัคร 11 คนที่จะช่วยดูแล และสนับสนุนการทำงานของพรรคในอนาคต การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่ของพรรคประชาธิปัตย์ที่มุ่งเน้นไปที่การเปลี่ยนแปลง และการเติมเต็มความหลากหลายในพรรค ซึ่งนายอภิสิทธิ์เชื่อว่าจะนำพรรคไปสู่ความสำเร็จและการเติบโตในอนาคต